ชาวฟิลิปปินส์สุดทึ่ง หลังลองนั่งรถไฟฟ้าในกรุงเทพเป็นครั้งแรกก็ประทับใจหนักมาก ทั้งสะอาดและทันสมัย สงสัยเลยว่าฟิลิปปินส์นั้นจะพัฒนาตามทันได้เมื่อไหร่ ก็เล่นเอาชาวเน็ตฟิลิปปินส์นั้นแห่คอมเมนต์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment คลิปนี้สนับสนุนโดย YouTube Premium ของแท้ราคาถูกใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง หกสิบเก้า บาท สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย สวัสดีครับทุกคน นักท่องเที่ยวชาวฟิลิปปินส์รายหนึ่งเนี่ยก็ได้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ประทับใจกับระบบขนส่ง บี ที เอส ของกรุงเทพเป็นอย่างมาก โดยเขาเนี่ยกล่าวว่า บี ที เอส นั้นดูทันสมัยมาก มีทั้งระบบจ่ายเงินแบบ คิว อาร์ Code สะอาด แล้วก็มีสถานีเชื่อมต่อจำนวนมาก ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในญี่ปุ่น เพราะว่ามีระบบความปลอดภัยที่ดี ระเบียบวินัยของผู้โดยสารในเมืองไทยเนี่ยก็ยอดเยี่ยม ต่อแถวกันแล้วก็ไม่ดันกันเลย และที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ต้องต่อคิวนานเหมือนในฟิลิปปินส์ อีกทั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ด้วย แม้ว่าจะงงกับระบบในตอนแรกแต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากพนักงาน เปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์เลยว่ายังล้าหลังกว่าในแง่ของระบบขนส่ง อย่างเช่น แอล อาร์ ที หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ของฟิลิปปินส์เนี่ยมีสถานีน้อยต่อคิวก็ยาว ขาดการบำรุงรักษาและบางจุดเนี่ยก็อาจจะมีความล่าช้า แต่พอมาเจอ บี ที เอส ของไทยที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็จึงรู้สึกตกใจและก็ทึ่ง เพราะว่าเหนือกว่าที่คาดหมายเอาไว้มาก หลายคนที่มาจากฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะมีภาพจำที่ว่าประเทศในอาเซียนส่วนใหญ่เนี่ยก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่คล้ายกัน แต่ว่าความจริงนั้นก็ไม่ใช่โดยรวมแล้วเนี่ยเขาให้คะแนน บี ที เอส แปดจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ พร้อมส่งสารถึงประเทศตัวเองเลยว่าฟิลิปปินส์เนี่ยตามให้ทันนะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันดีกว่าว่าเขานั้นคิดอย่างไรกับรถไฟฟ้าในกรุงเทพ ชาวฟิลิปปินส์ท่านแรกก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้วแหละ เรานะยังคงตามหลังอยู่บ้างในเรื่องของระบบขนส่ง พวกเขานะมีความก้าวหน้าในเรื่องนี้มาก คอมเมนต์ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ เห็นด้วยเลยนะที่ว่าเส้นทางรถไฟฟ้าในกรุงเทพอะน่าอิจฉากว่ามะนิลาอีก ลองคิดดูสิว่ารถไฟในมะนิลาน่ะปีไหนถึงจะตามทัน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องสแกนจ่ายนะครับ ในเมืองไทยเนี่ยเงินสดไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปแล้วนะ บริการสแกนจ่ายผ่านมือถือนะก็เป็นที่นิยมมาก แม้แต่ในร้านค้าเล็กๆ หรือว่าในตลาดอ่ะเขาก็ใช้กัน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย จี ดี พี หรือว่ารายได้ของประเทศฟิลิปปินส์และก็ประเทศไทยเนี่ยก็เท่ากัน แต่ด้วยงบประมาณเพียงเล็กน้อยนะเราก็สามารถสร้างรถไฟดีๆได้ หลังจากนั้นเนี่ยชาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยเลยนะครับ อะไรที่มันเหมือนกันล่ะ ไทยแลนด์เนี่ยเขามีเศรษฐกิจ ห้าแสนล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่ฟิลิปปินส์น่ะเรามีเศรษฐกิจ สี่แสนล้านเหรียญสหรัฐ และก็โปรดทราบด้วยว่าประชากรของไทยแลนด์น่ะเขามีเพียง หกสิบ ล้านคนเท่านั้น ในขณะที่ฟิลิปปินส์น่ะเรามีประชากรตั้ง หนึ่งร้อย ล้านคน คอมเมนต์ต่อมานะครับ รถไฟในประเทศไทยทุกขบวนน่ะเขาสวยหมดเลยนะ แม้แต่ในฟิลิปปินส์น่ะเราก็มีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้สวยทั้งหมด ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็มาย้อนถึงอดีตนะครับ เรานะคือประเทศแรกเลยนะที่สร้างระบบรถไฟแห่งอาเซียนในปีพศสองห้าสองเจ็ด แต่ว่าตอนนี้เราก็ถูกประเทศเพื่อนบ้านทิ้งไว้ข้างหลัง คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ใช่แล้วแหละ ฉันคิดว่าฟิลิปปินส์เรามี แอล อาร์ ที ก่อนประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ระบบขนส่งสาธารณะของเราอ่ะก็เริ่มแย่ลง ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็มาเปรียบเทียบนะครับ กรุงเทพนะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขั้นสูงของมะนิลาเลย ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับ รถไฟฟ้าในเมืองไทยนะยอดเยี่ยมมากเลยนะ มันอยู่ไกลเกินกว่าเราจะตามได้ทันแล้วแหละ เพื่อนบ้านในอาเซียนนะเขาก็เดินไปข้างหน้ากันหมด แม้แต่เวียดนามก็แซงเราไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็มาสงสัยนะครับ แล้วทำไมเราถึงต้องเปรียบเทียบกับไทยด้วยล่ะ หลังจากนั้นชาวฟิลิปปินส์ก็ได้มาตอบนะครับ ถ้าจะทำการท่องเที่ยวให้มันดีๆน่ะ ระบบขนส่งในประเทศก็ต้องดีไง มะนิลาน่ะเราเป็นเมืองใหญ่ และประเทศไทยอ่ะเขาก็เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเช่นเดียวกันกับเรา มันไม่ห่างกันมากนะ มันก็ต้องเปรียบเทียบกันสิ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็มาพูดในมุมมองของเขานะครับ มันก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นแหละ จริงๆแล้วที่นั่นก็ทำเพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้นนะ แล้วก็ยังไม่เคยโดนพายุเข้าด้วยซ้ำ ดังนั้นเหล็กที่นั่นก็จึงไม่เป็นสนิมมากนัก มันไม่เหมือนที่ฟิลิปปินส์ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็ไม่เห็นด้วยเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศเขาก็ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาตินะ นั่นก็ถือเป็นข้อแก้ตัวที่ผิด มันมีแต่การทุจริตคอร์รัปชันที่มากขึ้นเท่านั้นแหละ และประชาชนในประเทศของเราอ่ะก็ไม่มีระเบียบวินัยเอง ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็มาเสริมนะครับ ใช่แล้วแหละ ฟิลิปปินส์ของเรานะไม่มีหวังแล้ว เราตามหลังเขาอยู่ไกลมากเลย คอมเมนต์ต่อมาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงย่านธุรกิจแล้วอ่ะเมืองของเราก็ดีกว่ากรุงเทพนะ เพราะว่ามีระเบียบวินัยที่มันดีกว่า แต่ถ้าพูดถึงการคมนาคมแล้วอ่ะไทยเขาก็นำเราไปไกลมาก มันก็ถือเป็นส่วนที่ตามหลังมากจริงๆ คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับ รถไฟฟ้าของพวกเขานะออกแบบมาเพื่อการขนส่งโดยเฉพาะไง ซึ่งมันแตกต่างจาก เอ็ม อาร์ ที สาม และ แอล อาร์ ที หนึ่ง ของฟิลิปปินส์นะ มันเหมือนกับรถบัสประจำเมืองมากกว่า ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับ ฟิลิปปินส์น่ะเราให้ความสำคัญกับรถยนต์มาก จึงเน้นแค่ทางด่วนและการขยายถนนเท่านั้น เราน่ะไม่ได้เน้นที่รถไฟฟ้าเหมือนกับเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมนะครับ พวกเขานะกำลังจะมีรถไฟความเร็วสูงสายใหม่จากกรุงเทพไปจีนเร็วๆนี้ด้วยนะ แล้วประเทศลาวนะเขาก็มีรถไฟด้วยเช่นกัน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับ บางทีเนี่ยคุณอาจจะพลาดในช่วงเวลาเร่งด่วนก็ได้นะ คนในรถไฟเนี่ยก็เลยน้อย จำนวนคนที่ใช้งานรถไฟในกรุงเทพอะเกือบจะเท่ากับเราเลยนะ แต่ฉันน่ะก็บอกได้เลยว่ารถไฟของพวกเขาน่ะดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ ระบบขนส่งของเขาอะดีมากจริงๆนะ บนรถไฟนะแอร์ก็ยังหนาวมาก แม้ว่าคนจะใช้งานเยอะก็ตาม ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมานะครับ ระบบขนส่งเป็นสิ่งที่น่าอิจฉาจริงๆ เมื่อคุณอยู่ในต่างประเทศอะก็จะรู้เลยว่าระบบขนส่งในฟิลิปปินส์อะมันแย่ขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันชอบรถไฟของพวกเขามากเลยนะ ประสบการณ์ใหม่ของฉันเลยก็คือ นั่งรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพู มันอยู่ไกลพอสมควรนะ แต่ก็ยังประทับใจ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็มาเสริมนะครับ นอกจากรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยรั้วกั้นก็มีความปลอดภัยมากจริงๆนะ ที่เนี่ยในฟิลิปปินส์เจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เขามักจะใช้เครื่องขยายเสียงเพื่อเรียกผู้โดยสารให้ออกจากเส้นสีเหลืองเป็นครั้งคราว ฮ่าฮ่าฮ่า ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาก็ยังมาเสริมนะครับ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยก็คือผู้คนใน บี ที เอส ของประเทศไทยอ่ะเขาไม่รีบร้อนที่จะลงเลยนะ เพียงแค่ผ่อนคลาย ซึ่งมันต่างจาก เอ็ม อาร์ ที บ้านของเรา และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย